ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ช่องของเราเป็นการดูดวงอย่างสร้างสรรค์เน้นแนวทางการดูไพ่ทาโร่แบบสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ คลิปดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีผู้ช่วยไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น และไม่มีการแปะเลขบัญชีใด ๆนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆเยอะวิธีเอาตัวรอดก็ไม่ยากก็คืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าโอนเงินให้ใครอย่าใจอ่อน แล้วคุณจะสุขสบายเอาตัวรอดได้ในสังคมปัจจุบันนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงกันต่อนะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวง random กันนะครับนะเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันนะ ในหัวข้อที่ว่าใครกำลังหลงรักคุณและเขากำลังวางแผนจะจีบคุณนะครับ ผมใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการเปิด random นี้นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ผมใช้ไพ่2สำรับร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และย้ำอีกครั้งว่าผมทำนายไปตามแนวทางทาโร่สากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะ โอเคครับ มาทำใจให้สบายๆนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้หัวข้อ random วันนี้ใครกำลังหลงรักคุณและเขากำลังวางแผนจะจีบคุณด้วย <laughs> หัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่น่าสนใจวันนี้ แต่ก็อย่างที่ทราบกันดีนะว่าการเปิดไพ่สดๆแบบเนี้ยบางทีเราดูเรื่องความสัมพันธ์ แต่อาจจะมีเรื่องการงานการเงินออกมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้ามนะครับ เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อโอเค มาดูกันเลยใบแรกวันนี้คุณได้ โอ้โห9ถ้วย Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์ การมีกินมีใช้ชีวิตอิสระอะไรแบบนี้ทำนองนี้ ใบนี้จะโดดเด่นมากถ้าเป็นคุณคนโสดนะมาเสี่ยงทายได้ใบนี้แปลว่าคุณจะอิ่มหนำสำราญด้วยตัวเอง มีความสุขความเจริญความสบายได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณมีคู่ก็ดีไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน หมายความว่าชีวิตคู่ของคุณจะดำเนินไปได้ตามปกติแบบนี้ ความหมายของใบนี้เน้นไปที่เรื่องของความอุดมสมบูรณ์การมีกินมีใช้สุขสบายแบบนี้นะครับรับไว้เลยนะครับ และธาตุน้ำก็เด่นน้ำมีนกรกฎพิจิกก็เด่นธาตุอื่นๆราศีอื่นดูได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องล็อกสเปคเพราะนี่คือดวงรวมนะครับ นะ ทุกราศีทุกธาตุสามารถดูได้ แล้วก็ใบถัดไปมาดูกันต่อเสี่ยงทายกัน โอ้สี่ดาบ Four of Swords ใบนี้บ่งบอกว่าบางทีความสุขสบายของคุณอาจจะแฝงไปด้วยความเครียดบางอย่างที่คุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่บางท่านทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนเต็มที่ ทำงานเต็มที่พักผ่อนเต็มที่อะไรแบบนี้ถนอมถนอมสุขภาพบ้างนะครับอย่าหักโหมหาเวลาพักผ่อนทำใจสบายๆโล่งๆทบทวนตัวเองคุยกับตัวเองบ้างแบบนี้เพราะมีโอกาสที่บางทีนะบางท่านมีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ก็จริงแต่ลึกๆในใจอาจจะยังโหยหาอะไรบางอย่างดังไพ่9ถ้วยเมื่อกี้นี้คุณมีถ้วยตั้ง9ถ้วยแต่มันหายไปถ้วยหนึ่งคุณอาจจะกำลังคิดกังวลกับถ้วยที่หายไป1ถ้วยก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมว่าคุณมี9ถ้วยแล้วนะ ถ้าคุณยังรู้สึกขาดอะไรบางอย่างไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลใจทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้มีเวลาทบทวนตัวเองบ้างนะชีวิตคุณค่อนข้างสมบูรณ์ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โอ้โห The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower นะครับใบนี้ออกมานะถ้าเป็นใบเดียวมันค่อนข้างน่าหวั่นใจแต่ในบริบทนี้หัวข้อนี้นะผมมองว่าเป็นเรื่องของความปุบปับฉับพลันทันใจการได้อะไรมาแบบเซอร์ไพรส์งงๆไม่ทันตั้งตัวมากกว่าซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อที่ว่า มีใครกำลังรักคุณอยู่หลงรักคุณอยู่แล้วเขาวางแผนจะมาจีบคุณคุณมีโอกาสถูกจีบแบบไม่ทันตั้งตัว เอาคอยดูนะถึงจะเป็นการเสี่ยงทายทำนายดวงแต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นให้รับฟังไว้พิจารณานะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นดวงชะตามาแบบนี้ที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติและการวางตัวในชีวิตจริงของคุณ โอเคไปกันต่อนะครับ โอ้โห ชัดเจนมาแน่อัศวินดาบ Knight of Swords คนคนนี้ที่หลงรักคุณอยู่ชอบคุณอยู่วางแผนจีบคุณเขากำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ว่ากันตามพลังงานหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่ออัศวินดาบปรากฏบางสิ่งบางอย่างกำลังจะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณในหัวข้อนี้ผมตีความว่าคนที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่เขากำลังวางแผนเข้าหาคุณเป็นไปได้นะครับและธาตุลมก็เด่นนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อสิเขาหรือเธอคนนั้นมีโอกาสจะเป็นใครได้บ้าง จะเป็นใครลักษณะอย่างไรจะสังเกตอย่างไรดีใครจะเข้ามาจีบคุณ โอ้โห The Moon คนขี้ใจน้อยคนคิดมากประมาณนี้ไม่ได้หมายถึงคุณนะหมายถึงลักษณะคนที่จะเข้ามาคุณลองสังเกตคนรอบตัวคุณนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ตอนนี้มีใครมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษไหมหรือบางคนอาจจะแสดงท่าทีหึงหวงคุณแสดงท่าทีน้อยใจคุณแสดงท่าทีงอนคุณโดยไม่มีสาเหตุทั้งที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันแบบนี้ คนเจ้าอารมณ์คนเจ้าน้ำตาได้หมดอะไรแบบนี้นะเป็นคนอารมณ์หวั่นไหวอย่าเพิ่งไป ตีค่าตีความเขาว่าเป็นคนอย่างไรนะครับเราจะไม่ไปกำหนดลักษณะของใครนะแต่อันนี้ตามหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ต้องทำนายไปตามหน้าไพ่ก่อนว่าคุณมีโอกาสเจอคนอ่อนไหวเข้ามาจีบเป็นคนเซนซิทีฟอาจจะมีอารมณ์ศิลปินได้ด้วยประมาณนี้ นะครับคุณทำงานเกี่ยวกับแวดวงบันเทิงหรือเปล่าหรือเกี่ยวกับงานข่าวสารหรือเปล่าก็เด่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่งานบันเทิงเด่นงานข่าวสารเด่นงานที่ต้องใช้อารมณ์เด่น งานใช้อารมณ์ก็กวีนักกวี นักแต่งเพลงคนจิตรกรคนทำงานศิลปะแบบนี้เด่นแต่อาชีพอื่นก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ มาดูกันต่อนะแล้วก็ โอ้โหห้าไม้เท้า Five of Wands คุณเสน่ห์แรงนะเนี่ย ลึกๆแล้วคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณเสน่ห์แรงขนาดไหนแต่คนแวดล้อมจับตามองคุณอยู่ด้วยความเรียกว่าชื่นชมแล้วก็มีหลายคนอยากจะเรียกชิงดีชิงเด่นกันเพื่อเข้ามาแย่งคุณจริงๆไม่ได้กล่าวเกินจริงเราทำนายไปตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อห้าไม้เท้านี้ปรากฏออกมาในเรื่องความสัมพันธ์หมายความว่าจะมีการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับคำว่าชิงดีชิงเด่นมันไม่ได้เลวร้ายแต่หมายความว่าคนนั้นก็อยากเข้าหาคุณคนนี้ก็อยากเข้าหาคุณแล้วถ้าคนที่ชอบคุณอยู่เขาอาจจะคอมเมนต์กันเองหรือว่าชิงดีชิงเด่นกันปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาคุณวางตัวให้ดีเป็นใช้ได้นะครับระวังเรื่องเดียวคือมากคนมากความคนนั้นอาจจะอยากได้อย่างนี้คนนี้อาจจะอยากได้อย่างนั้นแบบนี้คุณอาจจะต้องหัวหมุนสักหน่อยในการเอาอกเอาใจหลายๆคนบางทีอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณหลายๆคนในคราวเดียวกันซึ่งอาจจะเกิดความชุลมุนได้พอสมควรแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรไม่ต้องกลัวนะครับประมาณนี้คนมีเสน่ห์ย่อมมีคนอยากเข้าหาจำนวนมากเป็นธรรมดา จะมีคนที่ชอบคุณอยากเข้าหาคุณมากกว่าหนึ่งคน จะมีการแข่งขันกันอยู่ในที ไม่เป็นไรวางตัวดีๆ ใครเขาอยากแข่งขันเรื่องของเขาคุณวางตัวดีๆเดี๋ยวเวลาแล้วก็สถานการณ์จะบอกเองว่าใครเหมาะสม โอ้ย10ถ้วย Ten of Cups ยินดีด้วยค่าใบนี้ออกมานะ10ถ้วย Ten of Cups ตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อ10ถ้วยปรากฏเบื้องต้นเลยครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขสบายดี บางท่านอาจจะกำลังเป็นเสาหลักครอบครัวดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่พี่น้องอยู่ทำต่อไปได้บุญได้กุศลแล้วก็มีเป็นความสุขในครัวเรือนนะครับและความหมายที่2หมายถึงคนที่อยากมีคู่มีโอกาสเจอคนที่เหมาะสมมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่พัฒนาเป็นคู่ได้หรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานไม่ธรรมดาใบนี้ครอบครัวสุขสันต์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดหรือครอบครัวที่สร้างขึ้นเองนะครับ ยินดีล่วงหน้าเลยนะ ไม่ธรรมดาใบนี้มาพลังงานดีและธาตุน้ำก็เด่นนะครับ คนธาตุน้ำก็ได้ คุณอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับคนธาตุน้ำหรือคนธาตุน้ำมาจีบหรือแม้แต่ตัวคุณเองเป็นคนธาตุน้ำก็ได้เช่นกันนะครับพลังงานสลับฝั่งกันได้และอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าไม่ต้องไปล็อกสเปค ธาตุไหนราศีไหนดูได้หมดเพราะนี่คือพลังงานรวมนะครับ โหราชินีดาบ Queen of Swords ไม่ธรรมดาไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดอยู่ช่วงเวลานี้ขอให้ตั้งใจทำคุณงามความดีเพราะคุณอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กำลังมองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมคุณเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่เรียกว่านิสัยดีในสายตาผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นอย่าได้เผลอทำอะไรผิดพลาดนะถ้าใครมาชวนไปทำอะไรนอกลู่นอกทางอย่าไปชีวิตคุณดีอยู่แล้วยึดถือคุณงามความดีอยู่ในลู่ทางที่ถูกต้องเอาไว้ดีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีมากและมีโอกาสอีกอย่างนะใบนี้ทำนายได้อีกอย่างว่าคนที่รักคุณชอบคุณวางแผนจีบคุณเขากำลังมองหาช่องทางเข้าหาคุณโดยการเข้าทางผู้ใหญ่นี่ไม่ธรรมดา คนคนนี้เป็นงานเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะตีสนิทกับครอบครัวของคุณพยายามเข้า หาคุณทางผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับลองไปสังเกตดูนะใครมาตีสนิทมากๆช่วงนี้เป็นไปได้ว่าเขาอยากจะมาจีบคุณลองไปสังเกตดูนะครับ โอ้ Hanged Man เขาชอบคุณมานานแล้วอ่ะไม่ธรรมดา คนคนนี้ชอบคุณมานานแล้วมีโอกาสที่จะเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายอย่างเช่นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เคยมีธุระเกี่ยวข้องกันแต่ไม่ได้เจอกันเป็นประจำเขาชอบคุณมานานแล้วผมว่าเขารวบรวมความกล้าอยู่นานแล้ว Hanged Man เนี่ยจนถึงวันหนึ่งเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องจีบคุณให้ได้เพราะไม่งั้นอาจจะเรียกว่าจุกอกแย่ไปเลยอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่าให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยลองจีบดูสักตั้งแบบนี้เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูซิคนคนนี้ลักษณะจะเป็นยังไงได้อีกนะครับ ทำใจสบายๆนะครับเสี่ยงทายไพ่กัน ดูดวงอย่างสร้างสรรค์คำทำนายนี้ อ้างอิงตามหลักสากลดังกล่าวและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ โหสี่เหรียญเอ็นดู Four Pentacles ไม่ตัวคุณเองก็เขาเคยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมาก่อนประมาณนี้ไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับผู้คนนะแต่ปัจจุบันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมากขึ้นเพราะว่าจะด้วยหน้าที่การงานพาไปหรือมีความจำเป็นบางอย่างทำให้ต้องออกสังคมมากขึ้นพบปะผู้คนมากขึ้นซึ่งก็เป็นผลดีนะเอาจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวคุณนะถ้าเป็นตัวคุณมีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยชอบพบปะผู้คนเนี่ยคุณแบ่งเวลาให้ตัวเองแล้วก็แบ่งเวลาให้สังคมแยกกันออกจากกันให้ชัดเจนเวลางานก็ส่วนงานเวลาส่วนตัวก็ส่วนตัวเวลางานก็พบปะผู้คนได้ตามปกติมี connection อะไรไว้นะตามปกติสังสรรค์บ้างตามความเหมาะสมส่วนเวลาส่วนตัวก็พักผ่อนให้เต็มที่ประมาณนี้แบ่งจัดสรรเวลาให้ดีแล้วคุณจะสามารถมีความสุขได้นะครับทั้งเวลางานและเวลาส่วนตัวคนเรา มีโลกส่วนตัวกันทุกคนแต่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเก็บตัว 100% เสมอไปเราสามารถแบ่งเวลาบางส่วนพบปะผู้คนได้แล้วก็เก็บรักษาเวลาส่วนตัวไว้เพื่อพักผ่อนได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ มีแนวโน้มที่ทั้งตัวคุณและคนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงคล้ายๆกัน น่าจะจริตตรงกันนิสัยตรงกันน่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยาก และธาตุดินก็เด่นนะ โอ้โหยินดีล่วงหน้าอีกแล้ว3ถ้วย Three of Cups คนนี้มาดีฟันธงให้เลยว่าคนนี้มาดีตำราสากลว่าไว้เมื่อ3ถ้วยปรากฏคือความเฉลิมฉลองยินดีทั้งปวงความหมายที่1นะเมื่อคุณกับเขาได้คบหากันหรือพบเจอกันจะมีความยินดีเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะเจอกันแล้วเกิดข่าวดีร่วมกันหรือ2 คุณกับเขามีโอกาสเจอกันในงานมงคล เจอกันในงานเฉลิมฉลอง เจอกันในงานพบปะสังสรรค์อะไรแบบนี้ อาจจะไม่ได้รู้จักกันโดยตรง อาจจะมีเพื่อนร่วมกัน หรือเป็นคนรู้จัก หรือมีธุรกิจมีการงานเกี่ยวข้องอะไรกันแบบนี้ แล้วเหตุการณ์ชักนำพามาเจอกันในงานมงคลในงานรื่นเริงแบบนี้นะปาร์ตี้ก็เด่นอะไรประมาณนี้และคุณกับเขาจะทำความรู้จักสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็วคนธาตุน้ำก็ยังคงเด่นอยู่นะครับ และเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเมื่อได้เจอกันแล้วจะสนิทกันไวรู้สึกคุ้นเคยกันเหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนเคยเห็นหน้าที่ไหนหน้าอะไรแบบนี้ ลองสังเกตดูนะครับมันจะมีบางคนที่เรารู้สึกคุ้นหน้าจังเลย แต่ไม่เคยเจอมาก่อนแต่ทำไมคุ้นหน้าจังอะไรแบบนี้นะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหราชินีไม้เท้า คนนี้แซบบอกเลยนะ Queen of Wands ไม่เขาแซบก็คุณแซบหรือแซบกันทั้งคู่ แซบในที่นี้เราไม่ได้หมายความถึงเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่เราหมายถึงว่าทั้งคุณและเขาเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะสนุก คุยกันสนุกถูกคอพากันไปโน่นมานี่ ชอบเที่ยวแบบเดียวกันชอบอาหารคล้ายๆกันมีรสนิยมคล้ายๆกันถูกตาต้องใจกันโดยง่ายอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นิยามคำว่าแซบคือ เจอกันแล้วมันจะถูกโฉลกถูกจริตถูกคอกันโดยง่ายเลยนะ ชีวิตสนุกสนานเลยเมื่อคนคนนี้เข้ามา และธาตุไฟก็เด่นอีกเช่นกันนะครับไม่ธรรมดา การงานชักนำพาก็เด่นมาก และจะเข้ามาผ่านทางผู้ใหญ่ก็เด่น งานมงคลเด่น งานเฉลิมฉลองเด่น การเข้าทางผู้ใหญ่เด่น คนคนนี้มาดีแน่นอน โอ้10 ดาบ Ten of Swords ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่ เคยผิดหวังเสียใจมา เคยมีประวัติความเจ็บช้ำใจมา ในบางคนนะ บางคนอาจจะเคยแต่งงานเคยหย่าร้างมาอะไรแบบนี้ หรือถ้าไม่เคยแต่งงานไม่เคยหย่าร้างก็ทำนายได้ว่า ไม่คุณก็เขาต่างผ่านชีวิตอันหนักหน่วงมาแล้ว เรียกว่าวันนี้ทั้งคุณและเขาต่างสุขสบายขึ้นแล้วมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสม หรือทำนายอีกอย่างได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ดูเหมือนจะไปได้ราบรื่นเนี่ยอาจจะต้องมีอุปสรรคบางอย่างก่อน อาจจะต้องมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยก่อนแล้วกลับมาคืนดีกันอีกรอบแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูใบขยายถัดไปสิ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าไพ่แวดล้อมดีเป็นส่วนใหญ่นะครับไพ่แวดล้อมดีเป็นส่วนใหญ่ นี่ไงชัดๆเลย คุณไม่ต้องกลัว10ดาบเมื่อกี้ มันอาจจะเป็นมรสุมชีวิตอุปสรรคชั่วคราวหรือเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยในบางจังหวะชีวิต แต่เมื่อคุณกับเขาเจอกันตกลงคบหากัน หรือถ้าเขาเดินหน้าจีบคุณอย่างจริงจัง ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากและคาดหวังได้ถึงความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าร่วมกันไม่ธรรมดา คนทางไกลก็เด่นนะ ทางไกลไม่ว่าจะเป็นต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เจอกันง่าย ๆ เขาจะพยายามมาหาคุณทุกวิถีทางอย่าดังกล่าวไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเข้าทางผู้ใหญ่ตั้งใจมาหาหรือเจอกันในงานมงคลใดๆก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆเมื่อรู้จักกันแล้วเมื่อคบหากันหรือถ้าเขาเริ่มจีบคุณ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก แล้วจะทำให้การงานดีตามไปด้วย เผลอๆจะเกี่ยวข้องกันในสายงานด้วยนะ ดังกล่าวไปแล้วนะครับว่าอยากให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลาเราดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ก็จริงแต่การงานก็ออกมาด้วยการเงินก็มีปรากฏนะครับ โหชัดๆเลยเด็กถือไม้เท้าทั้งคุณและเขาเมื่อเกี่ยวข้องกันจะมีการเอื้อประโยชน์ต่อกันในด้านการทำงานในสายงานการพัฒนาและก็มีจิตใจมีความรู้สึกนึกคิดที่ค่อนข้างสอดคล้องไปทำนองเดียวกันอะไรแบบนี้คุณกับเขาจะสนับสนุนส่งเสริมกันดีอ่ะนะอย่างน้อยๆก็เรื่องงานเรื่องส่วนตัวแบบนี้ นะครับ ดูกันต่อนะ โอ้โห The Empress อย่างแรกเลยนะถ้าคุณผู้หญิงมาดูหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้เป็นดวงคุณหญิงคุณนายเติบโตก้าวหน้าได้รับความยกย่องในสังคมยกระดับฐานะแบบนี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูได้ Empress นี่ก็ดวงนารีอุปถัมภ์เจอสุภาพสตรีที่มียศมีตำแหน่งหรือจะเรียกว่าเป็นดวงสุภาพสตรีให้โชคก็ได้เช่นกันประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่า The Empress ออกมาเป็นสัญญาณดีว่าคนคนนี้มาดีแล้วเมื่อเขาหรือเธอเข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นการยกระดับชีวิตให้เติบโตขึ้นไปด้วยกันอ้าว มาดูกันต่อเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วก็ พลังงานดีวันนี้ โอ้ The Death คุณเกี่ยวข้องกับวงการแพทย์หรือไม่อาชีพเสี่ยงภัยทหารตำรวจกู้ภัยพยาบาลอะไรแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานเสี่ยงภัยหรือทำนายอีกอย่างนะตำราสากลว่าไว้เมื่อเดทปรากฏออกมามันจะมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นถ้าเคยผิดหวังเสียใจเคยหงอยเหงามาชีวิตคุณจะมีความสุขความเจริญกระเตื้องมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันเป็นการได้ชีวิตใหม่ที่ดีบางคนเคยเจ็บช้ำมาจากเมื่อกี้10ดาบนะครับนะโดนกระหน่ำมาเยอะผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะคุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่นะทั้งจากการสร้างเองและจากการที่ได้เจอคนคนนี้ไม่ธรรมดาและคนทำงานที่ action เยอะๆเสี่ยงภัยเยอะๆก็เด่น แพทย์พยาบาลทหารตำรวจเด่นแวดวงนี้นะครับนะ ไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้โห Temperance คู่บุญคู่บารมีใบนี้ออกมาคุณกับเขาเป็นคนที่มีความเหมาะสมกันในทางจิตวิญญาณตามความเชื่อนะตามความเชื่อตามพลังงานหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อ Temperance ออกมาในเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นการ balance ที่ดีความสมดุลสมดุลที่ดีเรียกว่าเป็นต่างฝ่ายต่างเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับกันอย่างไม่มีการที่ว่าไม่มีใครเอาเปรียบใครไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียเป็นผู้ให้ซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้คบกันไปแล้วเจริญพากันก้าวหน้านะครับดีงามมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันต่อพลังงานกำลังเข้มข้น เดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่2ซิว่าจะมีไพ่ double อะไรออกมาบ้างไหมนะครับให้ไพ่สำรับที่2ช่วยยืนยันพลังงานหน่อย เราพอจะรู้ตัวละ คนลักษณะดังกล่าวกำลังหลงรักคุณกำลังพยายามหาทางเข้าหาคุณเขาจะมาจีบคุณนะครับ ส่งเสริมด้านการงานด้วย เผลอๆก็คนกันเองเนี่ยแหละ แต่อาจจะไม่ได้สนิทกันโดยตรงนะมีเพื่อนร่วมกันทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้เห็นเห็นกันอยู่เขาจะจีบคุณนะมาแน่นอนเด็กเหรียญเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles คนคนนี้นอกจากจะมาให้ความกระชุ่มกระชวยทางจิตใจมาช่วยส่งเสริมด้านการงานแล้วยังนำโชคลาภนำผลประโยชน์มาให้คุณด้วย <laughs> รับไว้เลยนะการนำผลประโยชน์มาให้อย่าไปตีความว่าคบหาเพื่อหวังผลประโยชน์ไม่ใช่นะแต่เราตีความว่าเมื่อคุณกับเขามีโอกาสเกี่ยวข้องกันสนิทสนมกันมากขึ้นหรือคบหากันต่างฝ่ายต่างจะเจริญในหน้าที่การงานและรายได้สูงขึ้นมีโชคมีลาภอะไรแบบนี้นะคู่ทรัพย์คู่โชคก็ว่าได้ประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ สวยงามเลยวันนี้ ยินดีล่วงหน้าคุณได้เจอคนที่เหมาะสมและคนที่คู่ควรจะเข้ามาใครไม่คู่ควรจะพ้นทางไปเองใครที่คิดไม่ซื่อคิดไม่ดีจะพ้นทางไปเองคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับ โอ้โหชัดๆราชาดาบ King of Swords วันนี้ตอนแรกมีราชินีดาบออกไปแล้วแล้วก็นี่ไงมีราชินีดาบมีราชาดาบ ตามความหมายที่หนึ่งนะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้มีอำนาจสนับสนุนการเข้าทางผู้ใหญ่หรืออีกความหมายหนึ่งตีความเป็นไพ่คู่ก็ได้เช่นกันราชาดาบราชินีดาบมีความเป็นคู่สูงมากทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้นะนิสัยใจคอคล้ายกันใกล้เคียงกันเจอกันแล้วจูนกันติดโดยไม่ยากนักประมาณนี้ และผู้ใหญ่ก็เป็นกุญแจสำคัญการเข้าทางผู้ใหญ่การเข้าทางพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ก็สำคัญแม้แต่เจ้านายนะครับเจ้านายอะไรแบบนี้ก็สำคัญ ไม่ธรรมดา โอ้โหราชาถ้วย ธาตุน้ำเด่นละคนธาตุน้ำมาเด่นๆนิสัยใจคอสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลติดใจน้อยนิดๆตามความเดอะมูนตอนที่เปิดไปตอนแรกนะแล้วราชาถ้วยนี่อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมรับไว้เลย คุณเจอคนใจดีเขาละ คนใจดีอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลติดจะขี้ใจน้อยสักหน่อยธาตุน้ำเด่นแล้วก็มีธาตุไฟเด่นประมาณนี้แต่เป็นธาตุอื่นก็ได้นะ กำลังวางแผนจีบคุณแน่ๆมาดีแน่นอนใครสักคนที่มีลักษณะใจดีใจดีนะใจดีสุภาพอ่อนโยนเข้ามาพยายามตีสนิทคุณเข้ามาหาเรื่องคุยกับคุณอะไรแบบนี้ลองไปสังเกตดูคนนี้แหละ นะ เขารักคุณชอบคุณแล้วอยากจะมาจีบคุณ เพราะถ้าคนไม่คิดจะจีบเขาจะไม่มาเกาะแกะคุณหรอกนะ ช่วงนี้ใครมาเกาะแกะคุณเป็นพิเศษจับตาดูให้ดี แต่อย่าไปตั้งกำแพงนะครับให้วางตัวปกตินะ พิจารณาให้ดีเอาตามความชอบเลยอันนี้เราไม่ไปชี้นำกันเอาเราทำนายแค่ว่าดวงชะตามีแนวโน้มแบบนี้มีแนวโน้มที่จะเจอคนแบบนี้ ส่วนที่จะคบหรือไม่จะเลือกหรือไม่อยู่ที่คุณนะครับ แล้วก็โอ้โหสองไม้เท้า Two of Wands ถ้าตกลงคบหากับคนนี้มีโอกาสพัฒนาเติบโตไปด้วยกันส่งเสริมกันดีด้านการงานแล้วก็เรียกว่าไลฟ์สไตล์จะเข้ากันได้ดีมากๆด้วยไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับนะ สุดยอดไปเลยวันนี้ พลังงานดีมาก ถ้าคุณคนโสดคุณที่อยากมีคู่นะมาถูกทางเลยช่วงเวลานี้เสน่ห์คุณแรงมากแต่ถ้าคุณที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังจะมีคนมาจีบเพิ่มแล้วกันนะครับอย่าหวั่นไหวนะใครมีคู่อยู่แล้วอย่าหวั่นไหวใครเข้ามาก็เว้นระยะห่างไว้เป็นเพื่อน แต่ถ้าคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลย เต็มที่กับชีวิตได้เลย double ครับ10ถ้วย double ไม่ธรรมดามาแล้ว Ten of Cups double วันนี้ได้10ถ้วย2ใบจาก2สำรับโชคดีทวีคูณ2เท่าความครอบครัวสุขสันต์10ถ้วย2ใบพลังงาน double 10ถ้วยความสุขความเจริญ2เท่ารับไว้เลยนะครับใบนี้คนโสดมีโอกาสได้คู่สูงมากมีโอกาสที่คนที่จะมาจีบคุณเนี่ยคุณเองก็จะถูกใจเขาคุยกันสนิทถูกจิตถูกใจถูกชะตากันโดยง่ายมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าใครรู้จักกันอยู่แล้วกิ๊กกิ๊กกักกักกันอยู่แล้วคุยกันบ้างแล้วมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นครองคู่ครองเรือนแต่งงานไม่ธรรมดารับไว้เลยนะดีงามมากๆใบนี้อย่างน้อยที่สุดต่อให้คุณยังไม่เจอใครยังไม่ตกลงปรงใจกับใครความ10ถ้วยนี้ก็คือครอบครัวสุขสันต์พ่อแม่พี่น้องและตัวคุณจะอิ่มหนำสำราญสุขสบายดีรับไว้เลยนะครับ ไปกันต่อ ยินดีด้วยวันนี้พลังงานสวยงาม โอ้โหหกไม้เท้าSix of Wands ไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะตำราสากลว่าไว้เมื่อหกไม้เท้าปรากฏคือชัยชนะทั้งปวงความสำเร็จทั้งปวงคิดอ่านการใดที่ไม่เกินวาสนาไม่เกินกำลังสำเร็จ ย้ำว่าไม่เกินกำลังสำเร็จนะครับส่วนอะไรที่เกินกำลังก็ค่อยๆทำไปนะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปมันอาจจะยากหน่อยในบางกรณีบางท่านฝันใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่ก็ต้องใช้เวลาเยอะใช้ทุนทรัพย์เยอะใช้กำลังใช้แรงกายแรงใจเยอะค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็สำเร็จนะเก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆโตไปนะครับส่วนท่านที่มีความพร้อมดีอยู่แล้วหรือกระทำการบางอย่างลุล่วงไปแล้วความสำเร็จนี้จะคงอยู่กับท่านไปอีกยาวๆเลยนะความสำเร็จมาขนาดนี้ยินดีด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาคิดอ่านการใดสำเร็จตามกำลังตามวาสนาย้ำเลยแต่ถ้าสิ่งใดเกินกำลังก็ต้องพยายามเป็นพิเศษหน่อยเอาใจช่วยนะโอเคไปกันต่อนะครับ ดีจริงๆวันนี้ บอกแล้วว่าให้ดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามนะ เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องอื่นก็ดีงามตามไปด้วย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา การงานการเงินมาแล้ว 8 เหรียญ Eight of Pentacles บอกแล้วให้ดูตลอดอย่ากดข้าม นอกจากความสัมพันธ์จะดีจะมีคนมารักมาชอบมาจีบ แล้วการงานการเงินของคุณยังลื่นคล่องด้วยช่วงนี้ นับจากเวลานี้เป็นต้นไปเมื่อเสี่ยงทายได้ใบนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อ 8 เหรียญปรากฏนะ เมื่อ 8 เหรียญปรากฏ คุณจะมีความสุขความเจริญ มีความสุขสบายใจในการทำงานทำมาหากินนะการงานก้าวหน้า พองานดีเงินดีตามแบบนี้ ใบนี้ทำนายตามตรงได้เลยว่าคุณมีโชคดีด้านการงาน และการงานจะนำความร่ำรวยมาให้คุณนะครับ เรียกว่าไม่ใช่ดวงของนักเสี่ยงโชคนะ ไม่ใช่ดวงของนักเสี่ยงโชค แต่เป็นดวงของคนที่ทำงานขึ้น มีความสามารถเป็นคนเก่งแบบนี้ มั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยความสามารถของตัวเองแบบนี้ ยิ่งขยันยิ่งรวย อ้าว รับไว้เลยนะครับ ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสัก2ใบ โอ้โห อัศวินดาบ double มาแน่มาจริงคนนี้ เขาจีบคุณแน่ คนลักษณะดังกล่าวที่พยายามตีสนิทคุณอยู่ช่วงนี้เขาจีบคุณแน่ไม่ธรรมดาไปสังเกตเอานะครับ คนลักษณะดังกล่าวไปแล้ว คนคนนี้ใจร้อนอยากเข้าหาคุณใจแทบขาดแล้วไม่ธรรมดาที่เหลือจะตอบตกลงคบหาแบบไหนไปตกลงกันเอาเอง ผมมีหน้าที่เปิดไพ่ให้แค่นี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวดูอีกใบหนึ่ง ลุ้นไปด้วยกัน เราอยากเห็นคนรักกันเราชอบดูคนรักกันเชียร์ให้คนรักกันคือสิ่งที่เราถนัด <laughs> แต่ดวงดีจริงๆนะอันนี้ไม่ได้กล่าวเกินจริงทำนายไปตามหน้าไพ่ว่ากันไปตามแนวทางทาโร่สากลเลยนะครับ แล้วก็ โอ้ สรุปสวยๆวันนี้ 8 ไม้เท้า Eight of Wands ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตรงๆตามภาพตำราสากลว่าไว้เมื่อ 8 ไม้เท้า Eight of Wands ปรากฏคือความก้าวหน้าทุกประการทั้งปวง ความก้าวหน้าใดๆ คิดอ่านการใดคาดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสก้าวหน้าพุ่งทะยานตามภาพเลย ไม้เท้า 8 อันที่พุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับเป็นตัวแทนของความสุขความเจริญความก้าวหน้า คิดงานได้งานคิดเงินได้เงินคิดความสัมพันธ์ทุกสิ่งจะก้าวหน้า และมีโอกาสที่คุณจะสมหวังได้ในทุกเรื่อง บางคนสงสัยว่าจะสมหวังทุกเรื่องได้เหรอมันได้นะถ้าจังหวะเวลามันเอื้อทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบที่สำคัญนะปัจจัยต่างๆสอดคล้องลงตัวคุณสามารถสมหวังทุกเรื่องได้เรียกว่าสมหวังตามอัตภาพ ตามกำลังอะไรแบบนี้รับไว้เลยนะครับพลังงานดีมากวันนี้นะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ